อ่ะ กลับมาสู่เบรกที่4เดี๋ยวเบรกนี้เรามานั่งคุยกันก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ยืนก็เหนื่อยเหนื่อย
ยืนแล้วชุดด้วย <laughs> เก่งพุงชุดสวยมาก ถ่ายรูปออกมาสวยจริงๆ ต้องยอมเลยสำหรับการติดกาวทุกเม็ดทุกเม็ดร้อยเรียงในคือ
ปักก็มี
ปักก็มี <laughs> งานด่วนคุณผู้
อ่
งาน
ชม
า
งาน
งานคืนเดียว งานเป็นเดือนโบทำได้หมด
งานไฟ งานไฟทุกพื้นที่มีแต่ไฟ <laughs>
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะมานั่งพูดคุยตรงนี้เราได้มีโอกาสคุยกันเบื้องหลัง ต้องบอกว่า story ของนางเยอะมาก
น่าสนใจ
น่าสนใจเป็นบุคคลที่ทำอะไรก็ไม่รู้ได้เยอะแยะไปหมด แล้วก็ทำได้ดีด้วย ซึ่งหายากมาก
อืม
นะเดี๋ยวเรามา รู้จักเขาไปพร้อมๆกัน
อ่ะก็คือเราจะเริ่มต้นกันที่เอา
วัยเด็ก
วัยเด็กว่ามายัง
วัยเด็กบอก
เติบโตมาจากคนจังหวัดอะไรก่อนอื่น
ไงเออ
โบ้เป็นคนร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
เรียนที่นู่นมาตลอดเลยไหมหรือมาเรียน
ใช่โบ้เรียนประถมที่บ้านโรงเรียนบ้านคำพูนสูงแล้วก็พอจบป.6 ปั๊บก็ได้มีโอกาสได้ไปบวชเรียน
อืม
ในสายพระปริยัติธรรม
อืม
ที่วัดบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอจบตรงนั้นก็มาเรียนที่อาชีวะร้อยเอ็ด ศึกษาแล้วก็มาเรียนต่อกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
อืม
อื
แล้วจบปริญญาตรี
ม
แล้ว
ตรงนี้
มาเข้ามาสู่เส้นทางการเป็นช่างตัดเสื้อยังไง
คือตอนที่โบเรียนจบเนี่ยมันคือโบเรียนสายโรงแรมและการโรงแรมและการท่องเที่ยวมันไปได้หมดอะทั้งท่องเที่ยวก็ได้
อืม
อืม
โรงแรมก็ได้
อืม
อืม
เหมือนกับโอ้ฉันจะไปสร้างใดดีเนาะคือตอนนั้นกำลังคิดพอจะไป
อืม
เรียนจะไปการโรงแรมก็ไปได้แต่มันมีข้อแม้หลายอย่างว่าคุณต้องทำตรงนี้แต่เราก็ไม่ได้สนุกเพราะว่าทุกอย่างมันตีกรอบให้
ค่ะ
มันมีกรอบ
โบอะ โบก็จะรู้สึกแบบ มันโบเป็นข่อยยังสินะคือโบเป็นคนไปแล้วก็ไปเลย
อืม
เออ
เพราะว่าโบ
อืม
เออเออ
เป็นคนที่ออกมาจากบ้านตั้งแต่เด็กถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเรียนจบก็มาก็เลยเข้ามาสายทัวร์แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำโชว์คือเหมือนกับว่าสมมติเราไปทัวร์3 วัน 1 วันสุดท้ายก็จะมีการ
อืม
relax ให้ลูกค้าสนุกสนานเขาก็จะให้ ทีมงานไกด์มัคคุเทศก์เนี่ยหายตัวไปแต่งตัวออกมาแล้ว
อืม
เออเออ
ก็โชว์เซอร์ไพรส์ลูกค้า
เออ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 
จับไมค์ talk entertain นู่นนี่นั่นแล้วโบก็เป็นหนึ่งคนในนั้นแล้วทีนี้ก็ต้องหาชุดสวยๆให้ตัวเองใส่เพราะว่า
เออเออ อืมอืม
เราจะแพ้ใครไม่ได้
อ๋อในนาทีนั้นเราอันนี้ถามแบบเราไปในฐานะที่เป็น
อ๋ออันนี้เรื่องจริง
มัคคุเทศก์ผู้หญิงหรือผู้ชาย
โบเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้ตอนนั้นผมยาวด้วย
อืม
ไว้ผมยาวเพราะว่า พอมาอยู่ตรงนี้คือมันต้องเป็นตัวเองให้มากที่สุดเราไม่นั่งเราจะมานั่งแอบว่าโอ๊ยฉันแอบเป็นตุ๊ดเป็นไม่เอาเราต้องเป็นตัวเราเพราะฉะนั้น
เออ เออเออ
ใช่
เวลาเราจะเข้าถึงลูกค้าต้องบอกว่าอาชีพไกด์เป็นอาชีพที่เราไม่รู้ว่าอีก50คนบนรถบัสเนี่ยเขามายังมีภูมิยังไง
อืม
ดังนั้นเราจะไปนั่งแอปตัวเองเพื่อเข้าหาเขามันยาก
เหนื่อยด้วย
อืม
เราเป็นตัวเราให้เขารักเราแบบที่เราเป็น
อืมอืม
ซึ่งจริงๆด้วยอาชีพนี้มันเป็นได้ถูกไหมบางอาชีพเขาก็จะ
ไม่ได้
ถูก
สงวน
อ่า
ต้องถูกต้อง
แต่อาชีพเนี้ยมันเป็นได้ก็ทำให้เราเต็ม
ใช่
เราก็เต็มที่
ที่
ถูกถูกทีนี้
กับมัน
อืม
พอตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่หายตัวไปโชว์
<coughs> หายตัว
ถูกหายตัวไปเอาจริงๆก็จะแอบบอกลูกค้าว่า
ให้ตัวไปโชว์
เดี๋ยวมานะอะไรเงี้ย
น้อง น้องโบปวดท้องไม่สบายนู่นลูกค้าจะก็เป็นห่วง
เออ
หายมาอีกทีเอามันมาแล้วโชว์มาแล้ว
เออ
เออเขาก็จะประทับใจ
เออ
ใช่โบทำได้อยู่อย่างหนึ่งคือโบเต้นได้
กัน
เออ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัย
เห็นไหม
เออ
เชียร์ลีดเดอร์ฉีกครับ
เป็นปอมเปล่าปอมปอมอะไรเงี้ยเออ
ลีดมือลีดมือลีดมือ
นึกว่าโยนมาแล้วที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะหล่นลงมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เอ้ยบอก
ต่อตัวแล้วพลาด
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้เกินกันเท่าไหร่นะ
<laughs> เอาละเว้ย
คือหลังจากนั้นเนี่ยพอได้มีโอกาสทำโชว์ปั๊บชุดเริ่มพังตอนแรกซื้อ
อืม
กลายเป็นว่าเอาไปให้พี่เขาซ่อมมันก็นานแล้วก็เริ่มทำเองทำไปทำมา
เออ
โพสต์ลงเฟซมีคนซื้อ
เอ้า
เฮ้ยเออ
ไอชุดที่เรา
มีคน
ทำพังซ่อมพังซ่อม
เริ่มทำ คือเริ่มทำใหม่ๆเริ่มทำ
อ๋ออ๋อ
ไปมีคุณแม่คนหนึ่งชื่อคุณแม่เอแม่เอรันอาคาราคุณแม่เป็นคนเริ่มต้นคือให้โบไปเอา
อืม
pattern มา
อืม
แล้วมาลองเย็บ
อืม
แม่ก็สอนนู่นนี่นั่นทำได้สักพักหนึ่งก็เลยอยากเรียนเพิ่มเติมไปเรียนกับอาจารย์ปกรณ์ที่โรงเรียนสถาบันปกรณ์
อืม
อืม
อืมอืม
โรงเรียนออกแบบการตัดเย็บชั้นสูงเป็นหลักสูตรฝรั่งเศสโบก็ไปเรียนตรงนั้นก็ออกมาทำตรงนี้
อืม
อันนี้คือที่มาที่ไปของ
ของร้านนี้
ราตรีศิลานันท์ใช่
ก็คือฉันอยากทำฉันก็ทำ
ใช่แล้วโบก็ไหลไปเรื่อยก่อนนี้ทำ แกะสลักจัดดอกไม้ประดับผ้าบายสีพญานาคหนูทำได้หมดเลยนะ
อืม
ทุกอย่างที่ทำชอบหมด
ชอบหมดเราก็อยู่กับตรงนั้น อย่างแกะสลักจัดดอกไม้โบก็ใช้เวลาหลายปีกว่าโบจะทำแล้วหาเงินเรียนเองด้วยพี่
เพราะความอยากในที่นี้มันเป็นแรงขับด้วยหรือเปล่าหรือยังมีอย่างอื่นอีก
ด้วยมาก ก็ครอบครัวด้วยนะแต่ว่าโบก็ไม่ได้รู้สึกว่าครอบครัวถึงจะมีปัญหาบ้างอะนะแต่ว่าก็ไม่ได้เอาคำว่าครอบครัวมีปัญหาแล้ว มาเป็นตัวกับขึ้นไม่ใช่
ไม่เคย
อยากทำ
อืม
หนูอยากทำหนูก็ทำยอมรับว่าพอมันไปอยู่กับกลุ่มคนอย่างทำโชว์อย่างเงี้ย
เวลา
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าถ้าเรา ดูเด่นไม่เท่าคนอื่น
อืม
ก็ไม่ได้
เราก็ไม่ได้ดังนั้นเราต้องทำยังไงให้ตัวเองดูดีดูเด่นเสื้อผ้าหน้าผมเราต้องดีเวลาเราทำโชว์อะไรเงี้ยนะตอนนั้น
อืม อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของณวันนี้คือ โบก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆอันเนี้ยมันมีคนบอกว่าโบใส่ซิปไม่ตรงโบก็จะแก้
อืม
อืม
บางทีลูกค้าบอกมาแบบนี้โบก็จะพยายามทำตรงนั้น
อืม
3 ปีแรกโบไม่เคยได้นอน
<coughs>
หลับโอ้
เต็มตื่น
ไม่เลยเพราะเราเริ่มต้นจากไม่มีอ่ะพี่นึกออกไหมเรา
ไม่มี เออ ร้านนี้ก็คือเริ่มต้นจากไม่มี
ไม่มี เปิดร้านมีเงินอยู่ 7,000
อะไรเงี้ย
แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดมากทำให้โบได้มีอะไรที่เราไม่เคย ได้มีไม่คิดว่าจะมีวันนี้
เช่น เช่น
ก็อย่างสังคมเพื่อนฝูงบางคนไม่เคยรู้จักเราแต่ก็มารู้จักเราเพราะว่าราตรีศิลานันท์เนาะ
อืม
ก็โบก็ดีใจ
แล้วก็มีน้องที่เป็นแฟนคลับด้วย
มันก็มีความรู้สึก <laughs> เริ่มมีแล้ว
อืม
อืม
เริ่มมี บางคนก็ ชอบเพราะว่าทำชุดสวยอย่างที่โบเคยทำก็จะมีอย่างหมอลำเนี่ยแทบจะทุกวงนะพี่ที่เป็นวง
เมื่อกี้ที่เราคุยกัน
อันนี้พูดไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วก็อย่าง มีพี่หญิงลี
อืม
นุชวิลาวันอาสยามน้องธัญญาอาสยาม
อืม
แล้วก็แม่เจินเจินบุญสูงเนิน
ที่เมื่อกี้
หลายเลย
ตอนเข้ามาก็คุณผู้ชมก็จะเห็นเพราะว่า
ใช่
ผมตัดต่อใส่หน้าเจ๊ไปกับรูปแม่เจินเพราะถ้าเกิดจะให้ใส่เดี๋ยวกลัวจะออกอากาศไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเบลอ
ใช่
อ่ะมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็ว่าเอ๊ะมันก็อาชีพธรรมดาธรรมดาธรรมดาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรายการเราทำไมต้องมาเพราะล่าสุดโบ ออก MV อะไรออกมา
เออ
<laughs> ก็เป็น MV เพลงมื้อใดสิหัก ก็เป็นบทเพลงที่เรื่องเล่าเรื่องของโบเลยนะ
อ
อันนี้คือเป็นเรื่องราวของโบเลยคือ
ื ม
ก็มีพี่บอลลูนเป็นคนชักชวนเข้ามาทำตรงนี้คือเขาก็ คง
เดี๋ยววันหลังจะไปร้านนางบ้าง
ตอนแรกพี่บอลลูนก็คงชวนเล่นๆแหละ แต่เอาไปมาพอมันเล่นโบก็
เราชอบด้วย
หนูเริ่มสนุกด้วยเพราะว่า คือชีวิตโบเนี่ย
อืม
โบทำมาแทบทุกอาชีพแล้วในสายงานของความเป็นเพศที่สาม
อืมอืม อ่าอ่า
แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะติดตัวตัวเองมาคิดว่าตัวเองชอบที่สุดแล้วล่ะคือ
อ่าอ่า
อย่างโบตอนอยู่ประถมโบก็เป็นนักร้องของโรงเรียน
อืม
อะไรเงี้ยแข่งบทเพลงพระราชนิพนธ์นกน้อยค่อยบินมาเดียวดายอะไรเงี้ย <laughs> ตอนนั้น
ไหนขอหน่อยขอหน่อย
ไอ้โบลืมหมดแล้ว
อ่ะท่อนเมื่อกี้ก็ได้
นกน้อยค่อยบินมาเดียวดายอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนไม่มีลูกคอก็ด้วยความร้องซื่อๆใสๆเราไม่มีครูเพลงก็
อ่า เออ เออเออ
อืม
แต่ว่าเราดีอย่างหนึ่งคือเราเสียงใสกว่าชาวบ้านเขา
มี
เออใช่
แค่นั้นเอง
ประกวดไหมเด็กๆมีไปประกวดร้องเพลงไหม็
มีก เป็นตัวแทนโรงเรียนอ่ะ
เออเออ
ก็แถวอำเภอก็น่าจะได้คือไปก็ได้ชนะพี่
อืม ไปก็ได้
เออเห็น
เป็นตัวแทน
ไป
ไหม
อำเภอเป็นตัวแทนจังหวัดอะไรเงี้ย
ก็ได้เออ
เออเออเออ
ในกลุ่มโรงเรียนเราก็จะเป็นแบบ คนที่ร้องพอใช้ได้คนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
พอมาบวชเรียน6 ปี
อืม
ก็ ไปเป็นนักเทศเสียง
อืม
อย่างเงี้ย
นักเทศนะครับไม่ใช่นักเทส
นักเทศเสียงเทศสารพันยะ
เทศเทศ
เออเออเออ
อีสานอย่างเงี้ยพี่แล้วก็พอศึกออกมาแล้วก็ทำทุกอย่างแล้วก็เลยรู้สึกว่า
เหมือนมันยังขาดอะไรไปหน่อย
ใช่มันรู้สึกว่าเราทำมาทุกอย่างมันก็เหมือนกับ
เออ
เรายังขาดน่ะก็เลยพอดีพี่บอลลูนมามีโอกาสได้มาชวนโบโบก็เลย ลองดูก็ได้แม่ไม่เสียหายแต่เราไม่ต้องไปหวังดังดุงอะไรนะ
อืม
เราแค่อยากจะทำ
เออเออ
นำเสนอในมุมของเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวเพศที่3เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเคยเห็น MV หรือการแสดงออกของเพศที่3ผ่านสื่อเนี่ย
อืม
ในมุมสนุกสนาน
เออ
อืม
ทุกคนจะเล่าเรื่องราว
เออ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 
เออ
สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมที่เราอยากจะเสนอหรือว่าทุกคนคิดว่าอยากจะได้เห็นภาพแบบเนี้ยมันยังไม่ค่อยมีใครทำพอเริ่มร้องไปร้องมาหาคีย์ตัวเองกูจะร้องคีย์ไหนวะเพราะว่าคีย์เราไม่ปกติเนอะไหมจะ
<laughs> เออใช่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 
เออเออเออ
ต่ำไปก็ไม่ต่ำแต่สูงก็ไม่ว่าแมนเอ้ากูจะไปจังใดมาจังใดโอ้ว่า
เออ แล้วยังไงมันไปเจอคีย์ที่มันเอ้ยเพลงนี้มันต้องคีย์นี้ได้ยังไง
มันเป็นความบังเอิญ
ยังไงอะ
<laughs> ก็โชคดีตรงที่ว่าเพลงนี้โบได้อาจารย์ที่ทำดนตรีคืออาจารย์เทคคอนสารคนที่ทำเพลงให้แบบ อย่างพี่เพชรสหรัฐแพรวพราว
อืม
อืม
แสงทองอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมโอ้มาแพรวพราวนี่
หลายๆคนเขาก็โอ้อาจารย์เก่งมากอาจารย์ก็มาช่วยโบก็ได้เป็นคีย์ของตัวเองออกมา
อืม ไหนขอคีย์ตอนแรกที่ร้องหน่อยสิ
<laughs> ตอนแรกยังจับไม่ได้
ผู้ชายเลยได้ไหมแบบเสียงเสียง
คีย์ตอนแรกมาเป็น
พี่มันเป็นเพลงต่ำมากแล้วก็สูงมาก
อ๋อ
เพลงตอนแรกคือเป็นย้อนกรรมหรือยัง อายจังบ่เคยมีใจ เหตุดีสำใดก็บ่มีตัวตน อย่างเงี้ย
อันนี้คือคีย์แรกหรือคีย์
คีย์แรก
สูงเนาะ
และ
มันสูงไป
อ่า
เหนื่อย
เหนื่อย
<chuckles>
ไม่เอา
คือขี้แตกอ่ะ
<laughs>
และอันนี้คือ ตอนขึ้นก็ขนาดเนี้ยเอาแต่แล้วพอตอนฮุกอ่ะพี่แบบมันสูงอ่ะ
เอ อ เออ
คือเวลาร้อง
เออ
เรา
ต้องใส่แพมเพิร์สเหรอ
พอโบทำเพลงออกมาทุกคนหลายตามต่างจังหวัด ขึ้นวิทยุมันไม่เปิดหรอกแต่แถวบ้านก็ร้องได้แล้วแล้วก็
อืม
จริง
คือวิทยุไม่เปิดแล้วแถวบ้านร้องได้
ๆใน Facebook พี่คน
เฮ้ยมันถือว่ามันประสบความสำเร็จเกินคาดนะ
มันเกินฝันมันเกินคาดตอนแรกก็คุยกับแม่บอลลูนว่าแม่เราคงไม่ต้องไปหวังยอดวิวถึง 2-3 หมื่นหรอกมีคนดูเรา
อืม
2-3 พันนี่ก็ดีใจแล้ว
วันนี้ยอดวิวอยู่ที่
แสนกว่าแล้ว
โอ้โหย
ในอันเนี้ยพี่เราไม่มีค่ายเด้พี่คือในช่อง YouTube ว่าเริ่มต้นจากศูนย์เลยอ่ะไม่มีใครติดตามว่าไม่มีอ่ะ
อืม อืม
ฉันก็ลองไว้นะ5 ปี400วิวเอง5
แต่ ใช่ไหม
ปี
<laughs> น่ะคือ
ยังไม่พ้นท่อนฮุก
พอเพลงออกก็ดีใจแล้วก็
เออดีใจแทนนะแสนเนาะ
พอวันที่ 15 เพลงโบออก MV ตอนนี้ได้10 กว่าวันอ่ะ ยอดวิวได้แสนกว่าแล้วอ่ะ
อืมใช้เวลา 15
โอ้เห็นไหม
ก็ดีใจ
วันจากไม่มีอะไรจากศูนย์จะไม่มีใครรู้ว่าโบ้ร้องเพลงจะไม่มีใครรู้อะไรเลย
ใช่แล้วก็ใน YouTube ยอดแชร์ มีเพจหนึ่งที่เขาเอาไปแชร์ยอดแชร์เกือบหมื่นแชร์
อืม
ยอดวิวเกือบ700,000แล้วอ่ะใน
ผลตอบรับ
Facebook นะพี่ใน Facebook นะ
ผลตอบรับจากแฟน
ดีใจมาก
ที่เขามีคนมาคอมเมนต์เราอ่านคอมเมนต์แล้วเรารู้สึกยังไง
น้ำตาไหล ส่วนมากคนที่เขามาคอมเมนต์ก็บอกว่ามันใช่มันนี่คือ MV ที่
ที่เขารอ
เพชรใช่คือเขาอยากเห็นแบบนี้มานานแล้วเพียงแต่ว่าเขายังไม่เคยเห็นแล้วก็
อืม
มันเขาบอกว่าโบถ่ายทอดอารมณ์โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ดีใจเนาะมันเป็นความรู้สึกที่มันเกินฝันแล้วอะคุณแม่แบบ
อืม
เราไม่ได้หวังมาไกลขนาดนั้น
<laughs> เขาเรียกคุณแม่ตั้งแต่เข้ามาแล้วเจ๊ไม่รู้สึกตัวเอง
ใช่ มันมาเกินฝันไกลมากอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจเราไม่ได้คาดหวังอะพี่มันคือ
โบ๊ท ไม่
ไอ้พวกไม่คาดหวังไม่คาดหวัง ดังไปหลายคนเลยนะ
นี่คือเรื่องจริงนะพี่คือเหมือนกับโบทำชุด
ดังตึงตังขึ้นมาทำไงเนี่ย
อ้อ
ราตรีอะโบไม่ได้คิดว่ามันจะมีวันนี้มันจะมีวันที่เราได้มีโอกาสไปทำ
อืม
ชุดให้กับ
แล้วได้รางวัล Best Costume ระดับโลกโบก็เคยได้มาแล้วอะ Miss World Miss University International ประกวดที่ประเทศจีนเกือบ100ประเทศโบได้
อืม อืมอืม
Best Costume มา
อืม
ระดับโลกแล้วก็ระดับประเทศก็ได้ของ Miss Mimosa งานวัดต่างๆไม่ต้องพูดถึงมันมาไกลเกินที่เราคิดว่าภายใน4
อืม อืม
ปี 3 ปีจะทำได้แล้วว่ะพี่
อืม
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราโบรู้สึกว่าโบทำแล้วโบไม่ได้หวังอะไรมากแค่อยากทำฉันมีความสุขแล้วพอแล้วโบได้ไปคิดว่าอะไร
อ่ะสุดท้ายโบ้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่นั่งชมมาตลอดตอนนี้ไหม
ก็ โบอยากจะฝากว่า เราจะเป็นอะไรอ่ะเรา เราอย่าไปนั่งคาดหวังว่าฉันทำไม่ได้ อย่าไปนั่งไม่ใช่คาดหวัง อย่าไปมองว่าฉันทำไม่ได้ อันนั้นฉันไม่ใช่ฉันมันยังไม่ ฉันบอกกล้าเฮ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำโบอยากให้ทุกคนลอง เหมือนกับโบทำมาแล้วหลายอย่างแกะสลักจากดอกไม้ร้อยมาลัยร้องเพลงเคยทำนงก็ทำมาแล้วไว้ผมยาวก็ทำมาแล้ว เพชรแหล่หมอลงหมอลำหนูทำได้หมดทุกอย่างเพียงเพราะว่า เราไม่ต้องไปหวังว่ามันจะได้หรือไม่ได้ อยากให้ทุกคนลองก่อน โบอยากจะเป็นอีกหนึ่งคนที่อย่างน้อยๆที่หากว่าทุกคนหลาย ๆ คนได้ดูตรงนี้ อยากให้เป็นเหมือนกับ แรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนที่ยังไม่มีโอกาส และก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไร อยากให้ทุกคนลองมาทำโบเชื่อว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเราตั้งใจอ่ะมันจะมีผลลัพธ์ออกมาที่เกินความฝันที่เราวางไว้เหมือนกับโบวันนี้ แล้วก็อยากจะฝากอีกนิดนึงคือโบก็กำลังทำอีกหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
เออ
ก็เป็นครูเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจารย์หลายคนคอย
ก็คอยติดตามเรื่อย
ค่อยกัน
ติดตามอยากให้ทุกคนช่วยติดตามหน่อยนะคะ
ๆแล้วถ้าเกิดเขาสนใจบอกว่าโบอยากมาตัดชุดร้านโบจะมายังไงติดต่อที่ไหน
ก็ใน Facebook ก็ได้หรือว่าใน Instagram ก็ได้ Facebook ก็ชื่อว่าลาสุภชัยฝนทองราตรีศิลานันท์หรือว่าพิมพ์คำว่าราตรีศิลานันท์ใน Google แม่มันก็ขึ้นแล้ว
อืม
เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อก็ 0896060906
ร้องได้หลายแนวเพลงเร็วก็แซ่บนะ
เออ
ได
ท่าทางแบบโอ้ย
้
โอ้ยได้
เต้น
ก็เพลงที่สองจะเป็นเพลงเร็วก่อน
อืม
จะเป็นเพลงเร็ว
นะนะฮะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวกลับไปพบกับผมเจกับเจ๊ปุ๊กต่อในสตูนะครับ นะฮะเป็นยังไงบ้างกับเพลงมื้อใดสิฮัก
อืม
โอ้ยพูดยังไงก็ไม่เหมือนนะ
ไม่ได้ไม่ได้เรามันลูกจีน <laughs> เรามัน
เรามั่งตึงหนังเกี้ยพุกเนี่ย
อ่ะแต้จิ๋วป่ะ
แต่จิ๋วดิ
อ๋อกากีนังอ่ะ <laughs> กากีนังอ่ะ
พยายามพุกเหล่าเกี้ยเราพุกไม่ไล่
ไม่ไล่เนาะเรามองเสือผึ่งมองไป
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ นะฮะคุณผู้ชมส่วนสัปดาห์หน้า มาพูดถึง เพลง การเขาเรียกว่ายังไงฉลองของบรรดาศิลปินของแกรมมี่ดีกว่า
อืมส่วนสัปดาห์หน้าศิลปินจะเป็นใคร ก็ต้องรู้บอกได้เลยไหม
แซคชุมแพฮะคุณผู้ชมใครที่อยากจะติดตามแซคชุมแพในสัปดาห์หน้าก็ติดตามซุปเปอร์ลูกทุ่งได้แล้วก็เราจะมาล้วงแคะแกะเกาว่าอะไรที่ทำให้คำแพงของแซคชุมแพแซงหน้า
เออ ค่ะ
ก้องห้วยไร่ไปแซงหน้าเบิ้ลปทุมราชไป
ตอนนี้เขามาแรงจริงๆนะคนนี้ต้องติดตามกันค่ะทุกๆสัปดาห์
ครับผมสำหรับวันนี้เวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนไม่ว่าจะเป็นพี่เอพี่อู๊ดพี่ตุ๋มพี่ตั๊กที่ให้เรื่องราวดีๆกับพวกเรามา ค่ายเพลงทุกค่ายคลื่นวิทยุทุกคลื่นที่ให้เรื่องราวดีๆกับเรามาให้เราไปล้วงแคะแกะเกาใน บริษัทของท่าน <laughs> ในงานของท่านขอบคุณบรรณาที่ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
รวมไปถึงนะฮะศิลปินทุกท่านที่ให้เราสัมภาษณ์อย่างน้องเต๋าภูสินทร์ที่วันนี้มาให้เจล้วงแคะแกะเกาลวนลามจับเนื้อจับตัวแล้วก็หอมแก้มแทนคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์ไป
เอออยากเจอไม่มีไม่มี
เอาไม่มีหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอก็เห็นบอกคุณผู้ชมไว้ว่าถ้าเกิดใครอยากให้เจ๊ทำอะไรก็ส่งเข้ามา
ไม่มี ใคร
ในไลฟ์เขาก็มีมาบอกหมดเลยนะ
เออเหรอไม่มีไม่มี
นะคุณผู้ชมก็ยังไงก็ติดตามซุปเปอร์ลูกทุ่งได้ทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่ม
ค่ะ
ส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะใครที่อยากจะติดต่อเราลืมไปเลย จดหมาย
จดหมายอย่าลืมนะมาร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นรับซีดีจากน้องเต่าด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถส่งจดหมายมาที่รายการของเราเช่นเคยกับรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งค่ะ 49/1 นะคะชั้น 4 บ้านเจ้าพระยาค่ะถนนพระอาทิตย์แขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพค่ะ 10200
ส่วนใครอยากดูย้อนหลังนะฮะก็เข้าไปดูได้ใน YouTube search หาคำว่าซุปเปอร์ลูกทุ่งเว้นวรรคชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบหรือจะเข้าไปใน Instagram
ค่ะ
ค้นหาคำว่าซุปเปอร์ลูกทุ่งเช่นกันแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือแฟนเพจนะฮะหาคำว่าซุปเปอร์ลูกทุ่งส่วนใครที่อยากจะดูไลฟ์ศิลปินคือคุณดูได้ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายโมง
หลังจากนี้
หลังจากนี้บ่ายโมงนะฮะดูกันแล้วจะรู้ว่าศิลปินท่านนั้นมาเป็นยังไงดูล่วงหน้าก่อนรายการ2สัปดาห์ด้วยกันสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมธนกรมหาวิทูล
วรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ